อะไรก็ตามที่ทำแล้วมันจะขับเคลื่อนให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
โดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตัวเอง
ครับ
แล้วก็กับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้าง ผมว่าแบบนี้มันทำได้นะ
ฮวงจุ้ยมันต่างกับสายมูยังไงบ้างครับมี
สำหรับผมนะ
ครับ
สายมูสำหรับสำหรับผมเนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เรื่องของเทพ เรื่องของเอ่อการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การหาสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาเก็บไว้กับตัวนะครับ สิ่งเหล่านั้นน่ะสำหรับผมอะผมเรียกว่ามู อันนี้คือคำว่ามูในเขาเรียกอะไรคำจำกัดความของอาจารย์ธนบดีนะ ต้องบอกก่อน
อ่าครับผม
แต่แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับผมอะผมมองเป็นแบบนี้ แล้วก็ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของสายมูหรือเปล่าอ่าจริงๆแล้วฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องของพลังงานดีกว่านะครับ เป็นเรื่องของสมดุลพลังงาน เป็นเรื่องของความสมดุลต่างๆ ที่เราหยิบจับเอามาใช้ให้มันถูกต้องอ่าซึ่งมันจะเห็นได้มันก็เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วฮะว่ามันต่างจากจากคำว่ามู คือมูเขาจะไปในเรื่องของเทพเรื่องของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่ฮวงจุ้ยจะไปในเรื่องของทิศทางตำแหน่ง หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มีผลกระทบกับตัวบ้านพักอาศัยหรือกิจการร้านค้าของคุณ อันนี้ผมว่ามันแยกกันออกชัดเจนครับ
ปัจจุบันคนเรานี่ทำไมมันถึงเอามาปนกันได้ครับ
ผมว่ามันไม่ได้ก็ไม่ได้ปนกันทุกคนนะ เออ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะเขาจะเอามันไปปนกันหมดหรอก แต่เพียงแต่ว่าคำว่าความเชื่อดีกว่า ผมใช้คำว่าความเชื่อดีกว่า อ่า ถ้าคุณจะใช้คำว่าเหมารวมอ่ะ หรือว่าเอามันไปปะปนไปรวมกันเนี่ย เขากลายเป็นว่าเขาเหมารวมทุกอย่างอะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์
อ่าครับ
เป็นเรื่องของความเชื่อครับ อ่า มันเป็นแบบนั้นมากกว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่เข้าใจทั้งหมด เออผมว่าเข้าใจไปไปไปแค่บางส่วนมากกว่านะ
อืม
อ่า ประมาณนั้นครับ
เลือกวิธีไหนดีกว่าครับสายมูหรือว่าฮวงจุ้ย
ผมแนะนำนะ
ครับ
ไม่ต้องเลือก ทำไมถึงไม่ต้องเลือกดีกว่า เออ ที่ไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ย มันมีข้อดีทั้งคู่
อืม
ถ้าเปรียบทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นวิตามิน
ครับ
คุณกินวิตามินเข้าไป มันก็ดี ทั้งคู่นั่นแหละ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย คุณก็ต้องไปดูรายละเอียด ให้ลงลึกลงไปอีกนิดนึง ว่าอันไหนที่ทำแล้ว ตัวเราคนรอบข้างไม่เดือดร้อน ผมแนะนำว่าให้เลือกทั้งสองอย่าง เหมือนผมเนี่ยผมก็เลือกทั้งสองอย่าง ผมเลือกทั้งสองอย่างนะครับ ผมใช้ทั้งสองอย่างเลย มีอย่างหนึ่งแล้วดี มีอีกอย่างหนึ่งก็ดี ทำไมไม่มีสองอย่าง มันจะได้ดีสองอย่าง
อ่า
ถ้ามันมีอย่างที่สามที่มันจะทำให้ดีขึ้นอีกผมก็ทำ อะไรก็ตามที่ทำแล้วมันจะขับเคลื่อนให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
โดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตัวเอง
ครับ
แล้วก็กับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้าง ผมว่าแบบนี้มันทำได้นะ
ครับผม
อ่า มันทำได้ ผมไม่ได้บอกว่าให้เอาอันนี้มาแปะไว้ที่หน้าผากเมื่อไหร่อะ
ครับ
ต้องมาแปะไว้ที่หน้าผากนะ แล้วมันถึงจะดี แล้วคุณต้องไปไหนก็ต้องให้คนเห็นไอ้นี่ไว้ตลอด อย่างนี้มันทำให้ชีวิตลำบากไหม เออ ถ้าแบบนี้ลำบากไป แต่ถ้าบอกว่า อ๋อ ให้เอาของสิ่งนี้เอามาพกติดตัวไว้นะ
ครับ
อ่า ให้ใส่ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ สร้อยเม็ดหยกมั่งนะ ให้เอาท้าวเวสสุวรรณมาเก็บไว้กับตัว มาบูชานะ
ครับ
อ่า ให้ไปไหว้พระที่นั่นที่นี่ ให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นที่นี่
ครับ
แล้วชีวิตจะดีขึ้น เป็นการเสริมบารมี ถามว่า อ้าว ถ้าเราไป ถ้าเราไปแล้วเรามีอะไรเสีย ก็ไม่นะครับ เออ ไม่ได้บอกว่า นี่เดี๋ยวต้องไปบูชานะ องค์ท้าวเวสสุวรรณสูงเท่ากับตึกสองชั้นมาไว้ที่บ้าน ถ้าเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ผมว่า
ไม่ไม่ไหว
อันนั้น อันนั้นเริ่มมีปัญหาแล้ว แต่ถ้าบ้านคุณหลังใหญ่มาก เนื้อที่สักยี่สิบไร่คุณอยากทำคุณทำไปเถอะ ถ้าคุณทำได้นะ คุณมีกำลังถึง
ครับ
ใช่ไหม เออ ผมอยากแนะนำว่า เราเนี่ยเป็นคนไทย เราเป็นชาวพุทธ ตอนเนี้ยที่กำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยเราอยู่ในวัด
ครับ
อ่า สิ่งที่ดีที่สุดที่หยิบจับต้องง่ายที่สุดเลยนะ รักษาศีลทำบุญ อ่า ไหว้พระสวดมนต์
ครับ
มันเป็นการเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเราเอง การที่ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย ก็เพื่อเราพยายามที่จะเพิ่มพลังบวกให้ตัวเอง เหมือนแม่ค้าต่างๆ เอ๊ะ ทำไมเขาเอา เอ่อ นางกวักมาไว้ ทำไมเขาไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาไว้ บางคนเขาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่า มีอยู่แล้วดีขึ้น
อืม
วิธีการที่ผมได้สังเกตเนี่ย ผมให้สังเกตนี้ดีกว่าว่า อะไรก็ตามที่คุณเอามาแล้วไว้กับตัวแล้ว ถ้าชีวิตคุณดีขึ้นแบบไม่อุปทานไม่คิดไปเองนะ ไม่คิดภาพตัวเองนะ เราคิดแบบด้วยเหตุด้วยผลนะ แล้วถ้าชีวิตเราดีขึ้น ก็ลองเอาสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตก่อน
อ๋อ
วันนี้ไม่พกอาจจะไม่พกสิอ่ะเดี๋ยวจะลองพกดูสักเดือนนึง
ครับ
อ่า แล้วก็จะไม่พกอีกเดือนนึง ดูซิมันต่างกันไหม
อืม
หรืออย่างคนขายของเนี่ย
ทดสอบกันไปเลย
ทดสอบกันไปเลย ฮวงจุ้ยก็เหมือนกันมันทดสอบได้
อ๋อ
อ่า ทดสอบกันไปเลยครับว่า เฮ้ย แบบเนี้ยทำแล้วมันดีจริงไหม before กับ after เป็นไง มีหรือไม่มีดีกว่า
พิสูจน์ทดสอบทดลองกันไปเลย
ถูกครับ ไหนๆก็อยู่ในวัดแล้วก็ขออนุญาตอ้างอิงนะพระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่าให้พิสูจน์ก่อนก่อนที่จะเชื่อ สำหรับท่านที่มีข้อสงสัยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาหรือเปล่า สามารถส่งมาให้ผมวิเคราะห์ให้ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงใดๆคุณส่งมาให้ได้เลยนะครับส่งมาทาง inbox ของทางเพจหรือจะส่งมาใน ไลน์ Official ก็ได้นะครับ แอด ไลน์ Official แล้วก็ส่งมา